คัพเค้ก
โอ้ไม่หาเอ้ย โป๊ะเลยเอาใหม่ <laughs> นับดาวช่วยแม่ดันไว้หน่อยลูก นับดาวบอกชอบกินก็ไม่ได้ชอบกินยังจะวุ่นวายอีกเอายัง ถ่ายยัง
อืม
นี่นะคะ นกกระจิบนกหยิบนกหยิบ ลูกแรกของปีที่เราจะได้กิน ซูมมาซูมมา เราจะง้างเปิดทางนี้นะ แม่ปิด นี่นะ มา นี่ มันจะหล่นแต่คือเนื้อยังแบบ อร่อยอะเนื้อเนี่ย ไม่แข็งเอ้ยไม่นิ่มไม่เละ
ออกครีมครีม
เนื้อเป็นครีมมี่ นี่เราจะแกะอันนี้ วาบ เราเปิดไว้แล้วเราเปิดไว้หน่อยนึงละ
มือแหกนี่ เออ
โง่ไง
หล่น หล่น
อย่าดีกูก็เสียวมือเหมือนกันเนาะ
อย่างนั้นเนี่ยจับไม่ดีเลยมันจะไม่
ชะ ชะ
แม่ว่าทำท่าไหนดี
ไม่ได้กินเลยไม่ได้กิน
นี่ท่านี้ถนัดกว่า
ก็มันจริงๆมัน
นี่อุ้ยสวยว่ะ
เดี๋ยวนะเนื้อครีมนะ
ถ้ามันไม่ถนัด
สวย
เนื้อครีมมี่
ไม่มีอะอร่อยเลยเนี่ยดูดิแค่
เอาบอกพ่อมาเอาไปฟูนึงพ่อ
อือหือ
เดี๋ยวให้ไอ้ก๊อฟออกไปอีก
ดูหน้าเลยต่างได้
เมื่อไหร่
เนี่ยเขาจะมาเอาเลยล่ะ
ก็จะเอาไปให้อีกนิด
กินคือตุยอะ กินตรงนี้ก่อน อร่อย กินอันนี้เพราะอันนี้ไม่สวย เราทำมันเปิดแล้ว เอานะ ถ้าหมอผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ หนูเพิ่งกินเองค่ะใน5 เดือนนี้หนูเพิ่งกินนะคะ น้ำตาลหนูไม่ขึ้นหรอก
เนื้อเป็นไงต่างจากหมอนทองไหม ต่างไง
ไม่อะ
เนื้อหยาบกว่าหมอนทอง
หยาบกว่ากันหน่อยนึงแต่ก็รู้สึกว่าของเราปีนี้แห้ง แล้วก็อร่อย ปีแรกที่มันออกอะแม่อร่อยเนาะนกหยิบสวนเรานะ แต่พอปีเนี้ยเข้าปีที่3ยังนะแม่เนาะปี3ยังแม่
ไม่รู้
ปีที่3หรือปีที่4เนี่ยอร่อย อร่อยแล้ว แต่ครั้งแรกที่ปลูกแล้วก็เคยกินอ่ะ ไม่ถูกใจ แต่อันนี้คือแบบตั้งแต่ปีก่อนเริ่มไล่มาก็คือเริ่มอร่อยขึ้น แต่เม็ดใหญ่อะ